ค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวขึ้นทำ All-time high ติดต่อกัน 3 วันติดต่อกัน แล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ที่ $3,057 ดอลลาร์ในคืนวันพฤหัส ปรับตัวเพิ่มขึ้น 15% แล้วในปีนี้ แล้วก็ทำ All-time high ปีนี้ถึง 16 ครั้งแล้วค่ะ สำหรับราคาทองแท่งในประเทศขายออก ทำจุด All-time high ที่ 48,550 บาท เพิ่มขึ้น 14% ทำ All-time high ปีนี้แล้ว 14 ครั้ง ซึ่งปัจจัยที่ขับเคลื่อนราคาทองคำให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากประเด็นสงครามการค้าโลกแล้วก็จะตามมาด้วยเศรษฐกิจโลกมีโอกาสที่จะถดถอยมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สัปดาห์ที่แล้วประเด็นสำคัญเป็นการประชุมเฟดนะคะมีมติตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม 4.25 ถึง 4.5% ดอทพอสะท้อนให้เห็นว่าเฟดยังยืนยันว่าปีนี้จะลดดอกเบี้ย 0.5% เหมือนเดิม หรือว่าจะลดดอกเบี้ย 2 ครั้งนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับตอนนี้ตลาดก็คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้ 2 ครั้งนะ ประมาณการเศรษฐกิจ สะท้อนให้เห็นว่า เฟดก็เป็นห่วงว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลงแล้วเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นนะคะมีการปรับลด GDP ปีนี้ ว่าจะขยายตัว 1.7% จากเดิม คาดว่าจะขยายตัว 2.1% ส่วนเงินเฟ้อเป้าหมายหรือว่า Core PCE ปีนี้ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 2.8% จากเดิม 2.5% นโยบายทรัมป์ 2.0 เรื่องสงครามการค้านะคะสิ่งที่ตามมาก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น แล้วก็กระทบกับอำนาจซื้อกระทบกับเศรษฐกิจ สำหรับการแถลงของโจโรม พาเวลหลังการประชุมเฟดนะครับ ท่านก็มีการพูดถึงว่านักเศรษฐศาสตร์ก็มี การมองว่ามีความเป็นไปได้มากขึ้นว่า เศรษฐกิจอเมริกามีโอกาสถดถอย ท่านก็บอกว่าก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะคะไม่ได้ฟันธงว่าจะถดถอยหรือไม่ถดถอยแต่ก็มองว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะ เป็นระยะสั้นนะคะไม่ได้กินระยะเวลายาวนาน อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ทองคำได้รับความสนใจ เป็นจากสถานการณ์ตะวันออกกลางที่รุนแรงขึ้น หลังจากที่วันอังคารในอิสราเอลมีการโจมตี กลุ่ม ฮามาสในฉนวนกาซาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นการโจมตี ที่รุนแรงด้วยนะคะถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงซึ่งทำข้อตกลงกันตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะคะกลุ่มฮามาสก็มีการโจมตีกลับเช่นเดียวกันนะคะสถานการณ์ก็เลย กลับมารุนแรง ในตะวันออกกลางนะคะ สำหรับอิหร่านก็มีการหารือกับซาอุและอียิปต์นะคะเกี่ยวกับการโจมตีในฉนวนกาซาของอิสราเอลนะคะก็อาจจะประณามว่าทำไม่ถูกต้องนะคะ สำหรับสงครามรัสเซียยูเครนนะสัปดาห์ที่แล้วก็มีการเจรจาเพื่อที่จะ ระงับการโจมตีในโครงสร้างพลังงานนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทาง ปูตินของรัสเซียนะคะกับทางยูเครนก็เห็นชอบด้วยนะคะ วันที่ 24 ก็คือวันนี้นะคะก็จะมีการหารือกันระหว่างยูเครนแล้วก็ ทางรัสเซีย ที่ซาอุนะคะเกี่ยวกับเรื่องประเด็นเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้แค่ระงับการโจมตีในกลุ่มโครงสร้างพลังงานเฉยๆนะคะ ไม่ได้ หยุดการโจมตี ในส่วนรวมแต่อย่างใดนะคะ สำหรับราคาทองคำ วันศุกร์นะคะอาจจะเห็นมีการย่อตัวลงมา21ดอลลาร์จากเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ เราก็ทำจุดสูงสุดแข็งค่าขึ้นในรอบ2สัปดาห์ แต่ทั้งสัปดาห์เลยราคาทองคำสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง38ดอลลาร์ค่ะ ที่น่าสนใจกองทุน SPDR สัปดาห์ที่แล้วเข้ามาซื้อทอง 24.1 ตัน แล้วก็เป็นการซื้อทองหนักมากในวันศุกร์ 20.08 ตันนะคะน่าสนใจว่ากองทุน SPDR กลับมาซื้อทอง หนักทีเดียวนะคะอาจจะเป็นการกระจายความเสี่ยงจากพอร์ตการลงทุน สำหรับ สัปดาห์นี้นะคะตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่ต้องติดตามก็มีวันนี้ดัชนี PMI ภาคการบริการ มีตัวเลข GDP สหรัฐอเมริกาไตรมาส 4 จะประกาศวันพฤหัสนะคะแล้วก็มีตัวเลขเงินเฟ้อพื้นฐานเดือนกุมภาพันธ์จะประกาศออกมา วันศุกร์นะคะที่น่าสนใจน่าจะเป็นตัวเลข GDP แล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานนะคะก็ GDP ถ้าไตรมาส 4 ก็ยังน่าจะขยายตัวดีอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไตรมาส 1 ก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า แบบจำลอง GDP now ตอนนี้ก็คาดการณ์ว่า เศรษฐกิจอเมริกา อาจจะหดตัว 1.8% นะคะก็มีการปรับเปลี่ยนแปลงไป 26 มีนาก็จะมีอัปเดตอีกทีหนึ่ง นะคะส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานเดือนกุมภาพันธ์ที่ประกาศวันศุกร์ ตัวเลขรายเดือนเนี่ยตลาดประเมินว่าอาจจะ เท่าเดิมนะคะทรงตัว ก็คือจะเพิ่มขึ้น 0.3% เท่ากับเดือนมีนาคม แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าอาจจะมีการปรับฐานนะคะเคลื่อนไหวไซด์เวย์ ซึ่งก็มีแนวรับสำคัญ 3,000 ดอลลาร์แต่ถ้าหลุดตรงนี้นะคะ 2,980 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน 3,040 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ 3,047 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งขายออกของสมาคม วันเสาร์ 48,500 บาท ลดลง 50 บาทค่ะ ทั้งสัปดาห์เลยราคาทองแท่งเพิ่มขึ้น 1,000 บาท แนวรับ 48,300 บาท 48,100 บาทแนวต้าน 48,700 บาทและ 48,750 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้น ใกล้ๆ 3,050 ถึง 3,057 ดอลลาร์ที่เป็น All-time high นะคะก็เป็นจุดที่ ขายทำกำไรไปส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ การเก็งกำไรฝั่งซื้อใน Gold Futures สำหรับสัญญา ล่าสุดนะคะที่อยู่ใกล้สุดก็คือซื้อดูทองสปอตที่ 3,000 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,990 ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future สัญญาเดือนมีนาคมซื้อที่ 3,000 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,990 ดอลลาร์ สำหรับซีรีส์มิถุนายนนะคะซื้อที่ 3,025 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,015 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทวันศุกร์อ่อนค่า อีกนะคะ4สตางค์แต่ว่าวันพฤหัสอ่อนค่ามากถึง17สตางค์นะคะ ก็เป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นช่วงกลางสัปดาห์นะคะ เงินบาท33บาท73สตางค์นะคะล่าสุด แนวรับ33บาท50สตางค์แล้วก็แนวต้าน34บาทค่ะสำหรับ USD Future แนวรับ33บาท65สตางค์ แนวต้าน34บาท15สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ